สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Paravee KAEWNINKUL อาหารหมักที่เลือกมานำเสนอวันนี้คือกิมจิค่ะ กิมจิเป็นชื่ออาหารหมักดองชนิดหนึ่งของเกาหลี ซึ่งเรียกโดยทั่วไปสำหรับผักดองประเภทที่มีกรด แต่ก็มีเรียกเฉพาะแตกต่างกันออกไปอีกโดยขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่นำมาใช้ตามฤดูกาลค่ะ โดยวิธีทำกิมจิมี 6 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. เตรียมผักกาดขาวในปริมาณที่ต้องการ นำไปล้างให้สะอาด 2. หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ แล้วแช่ด้วยน้ำเกลือเป็นเวลา 3 ชั่วโมงค่ะ 3. ผสมซอสหมักด้วยพริกเกาหลี แป้งข้าวเจ้ากวน ขิงบดและเครื่องปรุงตามชอบค่ะ 4. นำผักกาดมาบีบน้ำออกแล้วผสมซอสหมักที่เตรียมไว้ 5. ผสมให้เข้ากัน แนะนำให้ใช้มือเปล่าเพราะจะทำให้ซอสเข้าไปในผักได้ดีกว่าค่ะ 6. เมื่อผสมเสร็จแล้วให้ใส่ในภาชนะฝาปิดที่มิดชิดค่ะ จุลินทรีย์ที่เกี่ยวข้องในการหมักกิมจิ ได้แก่แบคทีเรียที่ผลิตกรดแลคติก ในการหมักกิมจิเจอ 3 ชนิดนี้ค่ะ 1. แลคโตบาซิลลัส เบรวิส เซลล์เป็นท่อน เรียงตัวเป็นคู่ อุณหภูมิที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตอยู่ที่ประมาณ 30 องศาเซลเซียส สามารถพบได้ในอาหารหมักเช่นนม เนยแข็ง และผักดองค่ะ 2. ลิวโคนอสต็อก เมเซนเทอรอยเดส มีลักษณะเซลล์เป็นรูปร่างกลมรีเรียงตัวเป็นคู่หรือสายสั้นๆ สร้างสารเมือกเดกแทรนจากน้ำตาลซูโครสได้ดีที่อุณหภูมิ 20-25 องศาเซลเซียส พบได้ในสารละลายน้ำตาลผลไม้ผักและผลิตภัณฑ์นม 3. แลคโตบาซิลลัส เพนทารัม มีลักษณะเซลล์เป็นท่อนอาจอยู่เดี่ยวๆ หรือเรียงตัวเป็นคู่ อุณหภูมิที่เหมาะสมอยู่ที่ 30-35 องศาเซลเซียส สามารถพบได้ในอาหารหมักเช่นนมและผักดองค่ะ ขอบคุณค่ะ